สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะอยู่กันที่เรื่องเซตนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องแรกเลย ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเซตนะครับ เซตคือลักษณะนามนะครับที่ใช้เรียกกลุ่มของสิ่งของต่างๆนะครับ เช่น กลุ่มของคน กลุ่มของสัตว์ กลุ่มของตัวเลขนะครับ ทีนี้มันเป็นความสัมพันธ์บางอย่างร่วมกันหรือเกี่ยวข้องกันนะครับ อย่างเช่นเซตของจังหวัดในประเทศไทย เซตของเดือนทั้ง สิบสอง เดือนนะครับ หรือเซตของจำนวนเฉพาะ เซตของสัตว์ปีกเป็นต้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูการเขียนเซตนะครับ ก็มี สอง แบบได้แก่ การเขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะครับ การเขียนแบบแจกแจงสมาชิกก็คือมีข้อดีนะครับ ทำให้เราเห็นภาพรวมสมาชิกภายในนะครับ อย่างเช่นเซตของ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็เซตของจันทร์นะครับ อังคาร อันนี้ก็น่าจะเป็นเซตของวันถูกไหมครับ อ่ะ วันพุธนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็สามารถใช้จุดสามจุดแทนนะครับ ในกรณีที่เราไม่ อย่างเช่นเราไม่สามารถเขียนต่อไปได้นะครับ หรือว่ามีจำนวนสมาชิกที่ค่อนข้างเยอะจนเราไม่สามารถเขียนได้นะครับ ต่อมาการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะครับ การเขียนแบบแจกแจงสมาชิกจะใช้ในกรณีที่เราไม่สามารถเขียนจำนวนสมาชิกโดยเราอาจจะไม่สามารถเขียนไล่แสดงจำนวนสมาชิกได้นะครับ โดยเฉพาะเซตในจำนวนจริงนะครับ อย่างเช่นครูบอกว่าจำนวนที่มีค่าอยู่ระหว่าง หนึ่ง กับ สอง ในจำนวนจริงก็เป็นไงครับ มี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง แต่ในระหว่าง หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง ก็มี หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แบบนี้ด้วย ทำให้เราไม่สามารถเขียนไล่แบบแจกแจงสมาชิกได้นะครับ เราเลยมาเขียนแบบเงื่อนไขแทนหรือบางครั้งจำนวนสมาชิกเนี่ยมันมีเยอะมากจนเราไม่สามารถเขียนได้นะครับอ่ะถ้าดูอย่างตัวอย่างนะครับ อย่างกรณีแรกน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ แต่ x แทนสัตว์สี่เท้าเป็นไงครับ อืม ก็น่าจะเขียนแจกแจงลำบากเนาะ ทั้งนี้เราใช้สัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้แทนการเป็นสมาชิกของเซตนะครับ อย่างเช่นเซต A มีสมาชิกคือ สอง สี่ เจ็ด เราก็บอกได้ว่า เจ็ด เป็นสมาชิกของ A และ แปด ไม่เป็นสมาชิกของ A นะครับ ตรงนี้ ต่อมาชนิดของเซตนะครับ เราจะมาดูชนิดเซตที่เราควรจะรู้จักกันนะครับ อันดับแรกนะครับ จะเป็นเซตจำกัดนะครับ โดยที่เซตจำกัดนะครับ คือเซตที่สามารถระบุจำนวนสมาชิกได้ ต่อมาจะเป็นเซตอนันต์นะครับ คือเซตที่เราไม่สามารถระบุจำนวนสมาชิกได้นะครับ ด้วยเหตุผลก็คือมีจำนวนสมาชิกไม่แน่นอน ในที่นี้ก็คือเราไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ เพราะเขาอาจจะมีมากจนไม่รู้จบนะครับ ต่อมานะครับอันที่สามนะครับที่คุณรู้จักนะครับก็คือเซตว่างนะครับ โดยเซตว่างนะครับก็คือเป็นเซตจำกัดชนิดหนึ่งนะครับแต่เป็นเซตจำกัดที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากับศูนย์นะครับอาจจะใช้สัญลักษณ์เป็นปีกานะครับและข้างในไม่มีอะไรเลยหรือเป็นวงกลมและมีขีดนะครับเราเรียกสัญลักษณ์นี้ว่าสัญลักษณ์ฟรีนะครับ ก่อนจะพูดถึงเอกภพสัมพัทธ์เราจะมาดูตัวอย่างเซตจำกัดกันนะครับอย่างเช่นครูมีเซตก็คือมีสมาชิกก็คือหนึ่ง สอง เจ็ดเราก็ระบุได้ว่ามีจำนวนสมาชิกเท่ากับศูนย์เท่ากับสามนะครับต่อมาสอง สี่แล้วก็จุดๆๆไปเรื่อยๆถึงสิบนะครับก็ระบุได้ว่ามีจำนวนสมาชิกนะครับถ้าเราลองนับดูก็คือเท่ากับเก้าจำนวนนะครับ ต่อมาเซตอนันต์นะครับอ่ะทีนี้ครูเป็นหนึ่ง สองเห็นไหมครับเป็นจุดๆๆก็คือไล่ไปโดยที่เราไม่รู้ว่าไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับก็เลยบอกจำนวนสมาชิกของเขาไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับอย่างเช่นเซตว่างนะครับ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเซตจำนวนจริงนะครับโดยที่ x นะครับยกกำลังสองเท่ากับลบหนึ่งในจำนวนจริงจำนวนที่ยกกำลังสองเท่ากับลบหนึ่งไม่มีถูกไหมครับดังนั้นตรงนี้ถ้าเราเขียนจำนวนสมาชิกออกมาก็จะไม่มีตัวใดเป็นสมาชิกได้เลยอันนี้ก็เป็นเซตว่างนะครับ อ่ะเอกภพสัมพัทธ์นะครับคือเซตที่กำหนดขึ้นเพื่อกำหนดขอบเขตในการศึกษาสัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว U ตัวใหญ่นะครับอ่ะอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเวลาที่ครูบอกว่าเซตของนักเรียนระดับชั้นม สี่ ถูกไหมครับตรงนี้ถ้าครูไม่กำหนดเอกภพสัมพัทธ์นะครับเราจะพบว่านักเรียนระดับชั้นม สี่ เป็นไงครับน่าจะเป็นเซตอนันต์เนาะเพราะว่าทั้งโลกหรือว่าแม้แต่ในดาวดวงอื่นอาจจะมีนักเรียนม สี่ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีการกำหนดชื่อนักเรียนนะครับว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะสามารถระบุจำนวนสมาชิกได้เนี่ยครับคือการกำหนดเอกภพสัมพัทธ์นะครับหรือตัวอย่าง หัวข้อถัดมาเป็นเรื่องการเทียบเท่าและการเท่ากันของเซตนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่การเทียบเท่าของเซตก่อนนะครับเซตสองเซตนะครับจะเทียบเท่ากันก็ต่อเมื่อเซตทั้งสองมีจำนวนสมาชิกเท่ากันโดยเซต A เทียบเท่ากับเซต B นะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตรงนี้อันนี้ครูต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่า สัญลักษณ์ลูกศรสองหัวนี้นะครับจะเหมือนกับตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อในเรื่องตรรกศาสตร์นะครับ ทีนี้วิธีสังเกตว่าไอ้ลูกศรสองหัวเนี้ยเรากำลังใช้ในเรื่องเซตหรือเรื่องตรรกศาสตร์นะครับ นั่นก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้กับเซตนะครับ ชื่อเซตเราจะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นประพจน์ในตรรกศาสตร์นะครับ เขาจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้ก็คือวิธีสังเกตว่าตัวเนี้ยกำลังใช้ในเรื่องอะไร ต่อมานะครับการเท่ากันของเซตนะครับ ก็คือต้องมีสมาชิกเท่ากันและสมาชิกทุกตัวเหมือนกันนะครับ เซต A เท่ากับเซต B ก็ใช้สัญลักษณ์เป็น A เท่ากับ B ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างนะครับ เซตที่เทียบเท่ากันและเซตที่เท่ากันนะครับ กรณีของเซตที่เทียบเท่ากันนะครับ อย่างเช่นครูให้เซต A เท่ากับ สี่ นะครับ ห้า ต่อมาเซต B นะครับ มีสมาชิกก็คือเป็น เจ็ด แปด นะครับ เห็นไหมครับจำนวนสมาชิกก็คือมีจำนวนเท่ากับ สอง เท่ากันทางเซต A กับเซต B เราก็กล่าวได้ว่าเซต A เทียบเท่ากับเซต B นะครับ ต่อมาตัวอย่างเซตที่เท่ากันนะครับ ครูให้เซต A มีสมาชิกนะครับ ก็คือมี สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ ต่อมาเซต B นะครับ ครูเขียนแบบเงื่อนไขนะครับ โดย x x เป็นจำนวนนับนะครับ เป็นสมาชิกจำนวนนับ โดยที่ x ของเรานะครับ มากกว่า สาม แต่น้อยกว่า หก ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าครูเขียนเซต B แบบแจกแจงสมาชิกนะครับ ครูก็จะได้ว่า B มีสมาชิกก็คืออะไรบ้างครับ สี่ แล้วก็ ห้า เห็นไหมครับ เซต A กับเซต B มีจำนวนสมาชิกเท่ากันและเหมือนกันเลย เราก็กล่าวได้ว่าเซต A เท่ากับเซต B เป็นยังไงกันบ้างครับกับหัวข้อในวันนี้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเซตนะครับ เดี๋ยวในหัวข้อถัดไปนะครับ เราจะพูดถึง subset และ power set นะครับสำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ